ผมไอ้รังที่โดนรื้อน่ะ เนี่ยครับ จากครึ่งวันที่โดนรื้อมันก็พยายามทำของมันนะครับ แล้วก็มาอีกวันหนึ่ง วันนี้ผมมาถ่ายตอนเย็นเลย ตอนกลางวันก็ตอนเช้าก็มาดูนะครับ มันก็ หาหญ้ามาทำใหญ่ครับผม ส่วนตอนกลางวันก็ พักบ้างนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ทั้งกลุ่มเลย คือมันร้อนนะครับ มาช่วงเย็นๆก็ขมันขมีทำใหม่อีกนะครับ สังเกตจนใบนี่เหี่ยวหมดแล้วนะครับ ใบสดนี่ยังแทบจะไม่ค่อยมีนะครับผม นี่ถ้าเผลออีกโดนกัดอีกนะครับ กัดรังทิ้งนะครับ ไอ้รังข้างๆมันมากัดนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัวเมียหรือเปล่าตัวที่อยู่ในรังเนี่ยนะ แต่ตัวผู้นะหัวเหลืองแน่นอนนะครับ ใช่จริงๆครับผมตัวเมียนะ เนี่ยครับ คู่นี้มีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ หรือนะครับ ทำไม่ถูกแบบหรือเปล่า <laughs> ทำไม่ถูกใจฉัน เนี่ยครับไอตัวผู้นะหัวจะเหลืองนะครับผมเนี่ยส่วนตัวในรังนะตัวเมียนะครับเพราะว่าผมเคยดู การฟักไข่การหาอาหารหรือว่าการเฝ้ารังนะครับ ตัวผู้เนี่ยจะนอนเฝ้าข้างนอกนะครับผม เอาแล้วครับรังนี้ ไม่ถูกใจต้องเสริมใหม่นะครับ ก็มีหลายท่านเล่ามาแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ถูกใจรังตัวเมียเนี่ย ต้องทำใหม่นะ เดี๋ยวดูต่อไปครับผมว่าจะทำรังสวยรังนอนหรือว่า รังได้เมียหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ตัวเมียเนี่ยมันจะทำรังเป็นสร้อยยาวออกมาเลยนะครับ แล้วก็วางไข่ส่วนตัวผู้ก็ หาหญ้ามาเสริมอยู่เลยนะครับจนแน่นหนานะครับผมจนลูกออกบินไปเนี่ยนะครับ เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วผมก็เฝ้าดูจนลูกบินล้างไปจนนกกระติ๊กขี้หมูเนี่ย ไปยึด รังล้างนะครับผมไปซ่อมรังนะครับแล้วก็เข้าไปไข่แทน ประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ที่อื่นเป็นหรือเปล่านะครับผมทางบ้านผมนะ <laughs> มีกระติดขี้หมูด้วยนะครับไปยึดรังนกกระจาบที่มันทิ้งแล้วนะครับ คือหมดฤดูผสมพันธุ์แล้วก็ ไปหาลงตาม ไร่ตามนาตามป่าพงนะครับที่นอนนะมาเป็นฝูงแล้วครับผม ข้างล่างนะเยอะนะครับรังนะครับ